ไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะ ในวิดีโอในเดือนวินาหอมาเลยกาดวันพีดออกวาในค่ะ ในคลิปนี้นะคะโมจะพาทุกท่านไปเที่ยวตลาดก่อนวันออกพรรษานั่นเองค่ะ โอเค ตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรเพชรวันเมื่อไหนกาดเพชรวันเมื่อไหนได้มาถึงกลางตั้งหลงเยาค่ะ ตลาดเช้าวันนี้นะคะ จะมาถึงบนถนนใหญ่เลยนะคะ ทุกท่าน เยอะมาก แล้วก็วันนี้คนจะเยอะเป็นพิเศษเลย เออคนนำไปใส่ คนเยอะมาก ซอยหมัก เฮ็ดเฮ็ดหรือขายค่ะ
อย่างสองหิงห้าก็ในนอกเขาเจ็ดสิบขึ้นในก็ในนั้น
หนึ่งซอยสองเองห้าค่ะฮะ
ใจสามช่อยเนาะ
สามซอยค่ะฮะ อันนี้ แล้วก็จะมาขายเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกท่านนี่ อันนี้ผลไม้มีทั้งหมดในนี้แล้วก็จะไปห้อยที่เข่งต่างปุดนะคะ อันนี้คือไม่มีไม่ได้ ขาดไม่ได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ทุกท่านปีนี้นะคะ คนไม่ค่อยเยอะเหมือนทุกปีเลย จริงๆแล้วตั้งแต่แปดค่ำมานะคะ คนจะเยอะตลอดตลอด พี่น้องที่มาจากหมู่บ้านก็จะมาจาก จะมา ตั้งแต่แปดค่ำอะไรแบบนี้ สองสาม วันก่อนมาแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ทุกคนต้องเตรียมของไหว้กันค่ะ วันนี้เราก็พาทุกท่านมาเที่ยวตลาดกันเพียงเท่านี้ค่ะ ปกติแล้วโมก็จะพาทุกท่านมาทุกปี ปีนี้โมก็ไม่พูดอะไรมากนะคะ พูดน้อยๆ แล้วก็ให้ทุกคนเห็นบรรยากาศในตลาดก่อนวันออกพรรษาเพียงเท่านี้นะคะ งั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ปีนี้แต่ก่อนป้อลาทางค่ะเนาะ ให้พี่น้องเขาเขาไล่หันว่ากัดทิศออกว่าในค่ะตีน้ำลันในแต่เป็นเจ้าไหนค่ะ เมื่อในแต่ก็เตออนกันทางแห่นหมักไม่ให้ซุกซิกซุกซากกันกว่าเสียงเอาค่ะนะ เอาค่ะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวย้อนปอกันได้กันค่ะ งั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ไม่สูงค่ะ แล้ว